สวัสดีครับ Channel ไม่ไรสไตล์ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ มื้อนี้บ่าวกึมสิมาเฮ็ด ยำเห็ดดังหมู หรือว่าเห็ดจมูกหมูนะครับเนาะที่บ่าวกึมเก็บมานั่นล่ะ มีมี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นบอกว่าบ่เคยเห็นบ่เคยกินว่าซั่นเฮ็ดกินเฮ็ดคลิปให้เบิ่งในเด้อว่าซั่นนี่ครับอันนี้เฮาบ่ทันลวกเด้อครับเด้อนี่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับโอ้โอ้โอ้ไฟ บัดนี้เฮาก็ลวกครับผมเอาใส่ลงไปเลย ลวกก่อนครับเดี๋ยวบ่าวกึมสิเอามายำให้เบิ่งนะครับเนาะยำแซ่บๆ ครับ ไม่ต้องลวกโดนนะครับ กินคนจักหน่อยกับพ่อละใช่ได้ละ ที่จริงแล้วกินดิบก็ได้นะครับเด้อ ล้างทำความสะอาด กิน ยำดิบก็ได้นะ บ่เป็นหยังบ่เป็นพิษเป็นภัยครับผม แซ่บๆ นี่ครับ แซ่บเด้เดี๋ยวบ่าวกึมสิยำให้เบิ่ง พอแล้วครับซ้ำนี่เสร็จแล้วเฮากะ ไปเทใส่กระแตะใส่หยังให้พื้นเย็นเฮาค่อยสิหั่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับ ช่วงรอให้เห็ดเย็นเพื่อเฮาสิหั่นยำเนาะครับเนาะบ่าวกึมก็หั่นผักไว้เรียบร้อยครับผม มีหยังแหน่ หอมแดงต้นหอมผักชีหอมเปรย์แล้วก็บักนาวแค่นั้นแหละครับสำหรับผัก อันนี้คือหยัง อันนี้คือผักหนามเนาะครับเนาะ บ่าวกึมเอาให้ถ่ายเบิ่งไกลๆซื่อๆนี่ละ เพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใดล่ะบ่าวกึมก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นบอกว่า ผักหนามเป็นจังไดว่าซั่นบ่เคยเห็นบ่เคยกินว่าซั่นว่าเอ้าเบิ่ง เขาเอิ้นหลายชื่อเลยครับบ่อนน้ำเขาก็เอิ้น อิหยังอีกล่ะบ่าวกึมจำบ่ได้จำได้แค่นี้ล่ะหลักๆเขาเอิ้นผักหนามเนาะครับเนาะ ไอ้ ต้นเพิ่นสิเป็นน้ำหนามครับคล้ายๆหนามของต้นไอ้ ยอดเขืองหรือว่ากำลังควายถือเข้าล่ะแต่ว่าอันนี้ เพิ่นต้นอ่อนยอดเพิ่นอ่อนเพิ่นก็เลยบ่แข็งบ่ปักมือเนาะครับเนาะพอเพิ่นแก่หนามเพิ่นก็สิแข็งก็สิปักมือเวลาเฮาเก็บเฮาต้องระวังครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบ่าวกึมสิลวกจักหน่อยพอได้กินแก้มกับ ยำเห็ดปากหมูให้เบิ่งเนาะครับเนาะให้พี่น้องเฮาเบิ่งจักหน่อยครับผม เห็ดเย็นแล้วเฮาก็หั่นครับ อันใดน้อยๆก็บ่ต้องหั่น หั่นพอดีคำเนาะครับ เห็นบ่ เพิ่นสิเป็นคล้ายๆวุ้นเด้ ยำเบิ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิกินให้เบิ่ง เอา อืม กึบกึบ ไปบ่เคยกินพ่อน้ำปลามดงเอามาเฮ็ดกินโลดเด้อครับเด้อ นี่ครับ เห็ดดังหมูเขาเอิ้น นี่เป็นช่วงนี้ นึบนึบนึบคือวุ้น ยำกินกรุบกรุบแซ่บเด้สิบอกให้ นี่ครับ เราก็หั่นหั่นหั่น เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิยำแซ่บๆสู่กินครับผม หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เห็ดดังหมู หรือว่าเห็ดจมูกหมูเนาะครับเนาะ อ้าว บัดนี้เฮาสิมา ย่ำกันครับ ใส่หยังแหน่ ก่อนอื่น พริกครับผม วันนี้บ่าวกึ่มเอา พริกขั่วพริกผงนะครับเด้อ ง่ายๆดีเอา ถ้ามีพริกสดก็ได้ครับ หั่นๆเนาะ ยังอีก นี่ครับ ไว้ผักจะฝ่าใส่เด้อ <laughs> บีบมะนาวจวดลงไปก่อนครับ โอ้เม็ดลงไปน้ำตัว แน่แน่แน่ใส่ล่ะ ไปอีก หน่วยหนึ่งสามเฟืองน่ะสิพ่อ อย่าสิสมเกินบ่แซ่บเนาะครับเนาะ อืม โอ้ แม่งแรงหรือแม่งฝนเนาะ แป้งนัวใส่ลงไปครับผม น้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อผู้ใดบ่กินน้ำปลาแดกปลาร้าก็บ่ต้องใส่ครับ มาคือใส่นิดหน่อย นัวๆเนาะครับเนาะ ยังอีกบ่นี่ บอกเลยเด้อ เอาข้าวคั่วนำครับ เอายำช่วงไหนคือใส่ข้าวคั่ววะติเอาก็ยำแต่ข้อหมู ข้อหมูย่างใส่เขาเขาเฮ็ดยำเขาก็ยังเอิ้น ยำมันข้อหมูย่างดิ สรุปก็คือยำมันแหละนะยำสูตรบ่าวกึ่มเอาสูตรนี้เนาะครับเนาะ เอา น้ำปลาใส่เลยละ เดี๋ยว ตามสิออกมาเป็นแนวใดครับผม นี่ แค่นี้ก็เป็นตากินแล้วน้ำลายแตกสวดๆแล้ว ผู้ใดบ่เคยกินหิบเร็วเลยเด้อ เวลาเรากิน ยำกรุบๆครับ เห็นบ่ มันเป็นคล้ายๆวุ้นเลยเด้ เห็นบ่ หอมแดงหอมผักชีหอมเปรย์ใส่ลงไปเลยครับ ง่ายๆครับบ่ยากครับ ยำเห็ดซื่อๆไม่ใช่ว่าลาบก็ได้ ไม่ใช่ว่าก้อยก็ได้เนาะครับเนาะ ก้อยเห็ดดังหมู ลาบเห็ดดังหมู แต่บ่าวกึ่มเอิ่นยำนั่นแหละเท่ดีเนาะครับเนาะ เอาเครื่องยัง ซีมก่อนเด้อครับเด้อ ได้กินบ่นะ ซีมก่อนซีมก่อน ขาดยัง อืม เปิดมาซีมดูขาดยังน้ำออกมาแล้วเพื่อ เดี๋ยวจะเติม จะข้ามก่อนนะ
ใส่ปลานิดนึง
ขาดเข้มเนาะ
สม อืม
นางเอกบ่าวกึมว่า ขาดเข้มจังหน่อยไปท่าน น้ำปลาใช่ปะดิวะ
ใส่ก็ได้
น้ำปลาดีกว่าเพื่อน
อันยังได้ใส่บ่
ใส่แล้วใส่อีกน้ำปลาอีกจังหน่อย คือบ่ค่อยนัวบ่ มันนี่ก็น้ำปลา
นิดหน่อย พอ
โอเค คลุกเข้าให้เข้ากันอีกเทื่อนึงครับ หาผักมาแก้มเพื่อนเอา ถ้วยผักน้ำไปเบิ่งดู บ่ได้กินโซ่ดอกเด้อครับเด้อมันคำแล้ว ใช่ล่ะเห็นบ่ ลวกใส่ถ้วยไปตัว โอ้นอยู่กลางเดือนบุญ <laughs> ว่าสิไปทายคนให้ พี่น้องเขาเบิ่งอยู่กลางเดือนคำก่อนก็เลย เลยกลับมาค้นในบ้านเปิดไฟเนาะครับเนาะ ซีมีก่อนดู เห็นบ่ หืม คักพื้นแบบนี้แซ่บ ปานก้อยบักหอยเนาะครับเนาะเบิ่งมันเผินนี่ อืม เอ้าตั้งให้มึงอีก ใส่ละผัก นี่ครับ อันนี้คือผักน้ำครับ ลวกออกมาสิเป็นสิละ เดี๋ยวชิมรสชาติในเบื้องเด้อกินกับผักน้ำจะครับเนาะครับเนาะ ผักน้ำม่วนครับใหญ่ๆเตรียมพร้อมไว้ ที่เหนียว ยำเห็ดดังหมู อืม ใส่ปาก ผักครับ อืม รสชาติของ ผักน้ำเป็นไง ก็ออก ตรงไหนล่ะ เอาหวานหวานล่ะเนาะครับเนาะ หวานหวาน รสชาติ มันอย่างออกออกจางๆก็ซื่อนะแต่ออกออกมีรสชาติหวานหวานอยู่ อย่างน้าวันนี้ลูกสาวล่ะ
อ้าวเล่นเต็บใส่พันมือของ
มาคือบ่ได้กินโซ่คือว่าล่ะเนาะครับเนาะ สิลาไปทำนี้นะครับเด้อนี่เอา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มเลยนะครับเด้อกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่ม คลิปนี้ลาไปทำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมไปเฮ็ดกินนะครับเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ บ่แม่นเป็นตาแซ่บบ่แซ่บคักขนาดนะครับเด้อเออ บ่าวกึ่มบ่ตัวครับ เฮ็ดดังหมู บ๊ายบาย
เรียบร้อย